สวัสดีในช่วงของตอนเช้านะครับ ก็ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับลูกป้อนนกแก้วงบหลักร้อยสามารถซื้อสายพันธุ์อะไรได้บ้าง งบหลักร้อยนี้ผมจะเอาตั้งแต่ 999 บาทลงมาเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ผมมีมาแนะนำอยู่ 4 สายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์แรกก็จะเป็นฟอร์พัสนะ ซึ่งฟอร์พัสนี้ก็เป็นนกแก้วที่ค่อนข้างที่จะพบเจอได้ง่าย และมีราคาค่อนข้างถูกมากๆในช่วงนี้ ต่อสายพันธุ์ที่ 2 ก็ยังอยู่กับนกแก้วขนาดเล็กอยู่เหมือนกัน ก็จะเป็นในส่วนของนกแก้วเลิฟเบิร์ดนะ นกแก้วเลิฟเบิร์ดทุกคนรู้ไหมว่าใครที่อยากจะได้นกแก้วหลากสีและมีสีสันสดใสสวยงาม มีให้เราเลือกหลากหลาย ตั้งแต่พ่อแม่เขาจนถึงในส่วนของลูกป้อนอีกด้วยนะครับ แต่ทางนี้การที่จะไปซื้อสีที่ตัวเองชอบนี้ก็แล้วแต่ดวงของเราอีกด้วยนะครับ สายพันธุ์ที่ 3 ก็ยังอยู่กับนกแก้วขนาดเล็ก แต่จะเป็นไซส์โตขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็นในส่วนของนกแก้ว ค็อกคาเทลนะครับ นกแก้วค็อกคาเทลนี้ก็มีหลากหลายสีเหมือนกัน แต่สีที่จำกัดที่พบเจอได้ค่อนข้างบ่อย ก็จะเป็นลูติโนแต่ลูติโนก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 1,500 บาทเลยครับ แต่ถ้าเป็นพวกสีธรรมดาก็ยังอยู่พวกสีประมาณนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 800 กว่าบาทนั่นเอง ทั้งนี้สายพันธุ์สุดท้ายก็จะเป็นนกแก้วขนาดเล็กที่ค่อนข้างขนาดตัวโอเคเลยและ มีความเชื่องกว่าทุก 3 สายพันธุ์ที่เอ่ยมาก็จะเป็นนกแก้วกรีนชีคนั่นเอง แต่ทางนี้ใครที่สนใจว่าสามารถที่จะซื้อสีอะไรได้บ้างของนกแก้วกรีนชีคก็รอชมกันได้เลยนะครับ ครับทุกคนในช่วงของตอนเช้านี้ผมก็จะมาพูดถึงนกแก้วหลักร้อยนั่นเองทุกคนแต่ทั้งนี้ผมจะมาตอบคอมเมนต์นี้ก่อนนะครับเพราะเกี่ยวกับนกแก้วขนาดเล็กด้วยนะ ซึ่งในส่วนของสอบถามนกแก้วเลิฟเบิร์ดกัดบ้างไหมคะคือนกแก้วเลิฟเบิร์ดนี้เขาเป็นนกแก้วที่ค่อนข้างที่จะสมาธิสั้นอยู่แล้ว เป็นเรื่องกัดนะเป็นเรื่องธรรมดาของนกแก้วปากขออยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นเลิฟเบิร์ดแน่นอนเลิฟเบิร์ดกัดเจ็บมากๆเลยนะครับ ตัวที่บ้านตอนนี้อายุ 3 เดือนได้ค่ะ แรกๆไม่กัด แรก ๆ ถ้าเป็นลูกป้อนในช่วงของวัยที่ก่อนที่คุณเลี้ยงก่อนจะกัดลงมาเขาเชื่องกับเราและต้องการที่จะขออาหารกับเรา ดังนั้นถ้าไม่อยากให้นกกัดก็ป้อนอาหารลูกป้อนไปก่อนจนผ่านวัยวีนจนขึ้นไป แต่ทางนี้การป้อนอาหารลูกป้อนกับนกที่โตแล้ว หรือนกที่ควรที่จะหัดแทะได้แล้วก็ไม่ดี เพราะว่าในเรื่องของตับระบบภายในเขาจะไม่ดี แต่ทางนี้ถ้าเรา กลัวที่เขาจะกัดทำยังไงก็ได้ให้เราอยู่เหนือเขาเช่นการขออาหารในกรงควรถ้าอยากให้ฝึก เลี้ยงที่แบบไม่กัดหรือกัดอาจจะหยอกเป็นการหยอกของนก ก็ป้อนอาหารลูกป้อนไปก่อนนะครับ แต่ทางนี้ลูกนกแก้วเลิฟเบิร์ดกัดอยู่แล้วนะครับ ก็ในส่วนของกลางวันก็ปล่อยปกติในห้องและมีตัวอื่นด้วย ถ้ามีตัวอื่นด้วยยิ่ง ได้ยินเสียงตัวอื่น เห็นพฤติกรรมของตัวอื่น ยังไงเขาก็ไม่ทิ้งนกป่าอยู่แล้ว หมายถึงว่านกที่ไม่เชื่องไม่อยู่กับเจ้าของ เขาก็จะไปเลียนแบบกัน ซึ่งเขาก็จะเอาเพื่อนตัวเองนั่นแหละเป็นหลัก เพราะว่า เพื่อนเขาก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะส่งซิปกันหรือเปล่า <laughs> แต่ทางนี้ไม่ใช่นะครับ เขาก็เลียนแบบพฤติกรรมของนกตัวอื่นในการก้าวร้าวในการกัดและห่วงตัวเอง ก็จะเป็นประมาณนั้น ถ้าในทางที่ดีถ้ามีลูกป้อนมาเลี้ยง ให้เขารู้ว่าเราควรฝึกเขาในส่วนของ 3 วัน อย่างเช่น เจ้าแฮปปี้แฮปปี้ก็มีการจิกกัดเป็นเรื่องธรรมดา แต่นี้คือไม่เจ็บนะครับ เขาก็จะแทะในส่วนของการที่ลงไม่แรง แต่เขายังกัดอยู่เหมือนเดิม ถ้าเขาตกใจหรืออะไรเขาก็งับไปหนึ่งทีก็ถือว่าเจ็บมากๆเลยนะครับ โอเค เราก็จะมาพูดคุยสายพันธุ์แรก สายพันธุ์แรกก็จะเป็นในส่วนของฟอร์พัทฟอร์พัทนี้เราจะพูดในส่วนของสีที่เราไปพบเจอตามตลาดสัตว์เลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นสี mauve ที่เราไปเจอเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะทุกคนอยู่ที่ 500 บาทเองนะครับ 500 บาทนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับสำหรับนกแก้วฟอร์พัทสายสีดำนะครับ แต่ถ้าเป็นเหลืองเป็นขาวตาแดงที่เราพบเจอก็จะไม่ทิ้งประมาณ6ถึง800 บาทนั่นเอง แต่ถ้าเป็นพวกธรรมดาที่เราไปพบเจอเดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดูนะครับ ก็เป็นด่างวิโลที่ทุกคนเห็นเลย สีธรรมดาไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าหรือสีเขียวก็จะอยู่ที่ประมาณเริ่มต้นนะครับ อยู่ที่ 400 บาทถึง 500 บาทนั่นเอง แต่ทางนี้ในส่วนของราคาลูกป้อนนกแก้วฟอร์พัดนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า ในตลาดสัตว์เลี้ยงอ่ะ เขามีมาเยอะไหม ถ้ามีมาเยอะนี้ก็จะมีราคาค่อนข้างถูก และทั้งนี้ในการเลือกซื้อไม่ว่าจะเป็นสีอะไรที่เราชอบนกแก้วฟอร์พัดนี้ เขาเป็นนกแก้วที่ฉลาดมากๆเลยนะ ถ้าเลี้ยงทำไซส์มา ถ้าเทียบกับการปล่อยบินอิสระของผม แล้วก็ก่อนที่จะย้ายไปอ่ะ ผมอยากจะยกให้นกแก้วฟอร์พัดมากกว่าเลิฟเบิร์ดนะ แต่ทางนี้เลิฟเบิร์ดก็จะมีดีในส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เป็นประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบนกแก้วฟอร์พัดนะ พ่อแม่พันธุ์ของเขาอ่ะทุกคนเป็นดังนี้ทุกคนเห็นนี้ บางกรงอ่ะสีเขียวอาจจะอยู่ที่ 300 บาท บางกรงอาจจะอยู่ที่ 600 และ 500 บาทก็เป็นได้ ทางนี้ในการเพาะนกแก้วขนาดเล็กนะทุกคนผมจะบอกไว้ว่า นกแก้วขนาดเล็กถึงเขาจะปรับ สภาพร่างกายหรืออุณหภูมิภายนอกหรือภายในบ้านของเราได้ดี แต่เราอย่าลืมเช็คอุณหภูมิให้ดีด้วยนะครับ การที่นกโดนอายฝนหรือโดนแดดร้อนจัดๆไม่มีร่มไม่มีเงาให้ได้พักพิงของนกแก้วในกรงเพาะเลี้ยงหรือใครอยากเลี้ยงเป็นแบบลูกป้อนอะไรอาจจะเสียชีวิตได้ และถ้าเป็นลูกป้อนถ้าอุณหภูมิหนาวจนเกินไปร้อนจนเกินไปอาจจะช็อกและเสียชีวิตได้ นกแก้วขนาดเล็กถ้าได้ป่วยเขาเสียชีวิตทันทีเลยนะครับ แต่ทางนี้ในกรณีการป่วยผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วในการเลือกซื้อของนกแก้วเป็นคลิปนี้นะครับ ก็ไปย้อนดูได้นะ สายพันธุ์ที่2ก็จะเป็นนกแก้วเลิฟเบิร์ดนะครับเลิฟเบิร์ดที่พี่เลี้ยงอยู่นี้ ราคาที่ได้มาอาจจะมีราคาตั้งแต่ 300 บาทขึ้นไปจนไปถึงในส่วนของ 800 บาทเลยนะครับ ก็สำหรับพวกนกแก้วเลิฟเบิร์ดนี้ไม่ทิ้งห่างในราคานี้อยู่แล้ว แต่ก่อนนะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 650 บาทแพงมากๆ และพวกสี double yellow พวกลูติโน่ทุกคน 1,500 บาทบางทียังไม่ได้มานะครับทุกคนในช่วงนี้อาจจะถูกหน่อยถ้าใครสนใจลองไปดูได้สีนกแก้วเลิฟเบิร์ดนี้ตั้งแต่ลูกป้อนนะ ผมไม่อยากจะให้ทุกคนคาดหวังในเรื่องของสีนกแก้วเลิฟเบิร์ดอยู่แล้วนะครับทุกคนเพราะว่านกแก้วเลิฟเบิร์ดนี้ถ้าเราชอบในสายของสีธรรมดาหรือแบบสีไม่ได้แจ่มๆมากเกินไปก็พบเจอได้ตลอดแต่ว่า ถ้าเป็นพวกลูติโน่หรืออะไรพวกนี้อาจจะไม่ค่อยเจอนะครับทุกคนอาจจะเจอไม่มากแต่ก็ถ้าใครไปเจอในส่วนของอาทิตย์นั้นราคาก็จะอยู่ประมาณที่ 500 ถึง 600 บาทนั่นเอง เดี๋ยวผมขอเอาแฮปปี้ไปไว้ตรงนู้นก่อนนะครับ ก็ในส่วนของบางทีลูกป้อนของแก้วเลิฟเบิร์ดราคาก็ถูกมากๆยิ่งผมไปเจอลุงทุกคนจำลุงคนนี้ได้ไหมที่เราไปเจอเต็มตะกร้าลุงขายให้ผมแค่ 400 บาทเองสีลูติโน่ก็ลูติโน่ตัวนั้นก็ได้ผู้ปกครองเป็นที่เรียบร้อยอยู่แล้วก็น่ารักมากๆแล้วก็สีที่ลุงเอามาส่งค่อนข้างที่จะมีลักษณะตัวสะอาดแล้วก็แข็งแรงดูเหมือนแข็งแรงนะทุกคนก็ร่าเริงดีตอนแรกพี่ก็ซื้อช่วยลุงนะครับก็สีธรรมดาลุงก็เยอะถ้าสมมุติใครไปเจอที่ตลาดจตุจักรก็อุดหนุนลุงได้แต่ครั้งนี้ลุงเอาไปขายตามร้านสัตว์เลี้ยงนั่นเองก็ในส่วนของพ่อแม่พันธุ์ของนกแก้วเลิฟเบิร์ดจะมีตั้งแต่ 300-400 บาทถ้าเป็นกรงรวมแต่ถ้าเป็น ตัวที่เข้าคู่กันแล้วพ่อแม่สีที่เขาค้ากันแล้วเป็นดังที่ทุกคนเห็นนี้จะอยู่ที่กรงละ 800 ถึง 1,200 บาทนะครับ แต่ทั้งนี้ใช่ว่าราคาจะคงที่ก็ถ้าใครอยากจะเพาะจริงๆอยากจะเลี้ยงสวยงามก็ลองไปดูได้สีที่ทุกคนชอบก็ไปดูเองได้เพราะว่าเขาค่อนข้างจะมีสีหลากหลายและเป็นสีที่สวยงามมากๆเลยนะในสายของนกแก้วขนาดเล็กคือเลิฟเบิร์ดนั่นแหละที่เป็นสีที่สดใสแล้วก็เยอะมากๆเลยนะครับราคาก็พื้นฐานที่ไปก็กำตัง ประมาณสัก400 บาทก็ได้ลูกป้อนมาแต่ทางนี้ไม่จบที่ลูกป้อนนะอย่าลืมด้วยนะครับพวกอาหารอะไรเยอะแยะเลยสายพันธุ์ต่อมาก็จะเป็นนกแก้ว cockatiel นั่นเอง cockatiel นี้ผมต้องบอกว่าเขามีหลายเกรดและหลายสี ในส่วนของสีพวกลูติโน่พวกอะมิโนตาแดงตาดำนี้หลักพันขึ้นอยู่แล้วประมาณ 1,000 ถึง 1,500 บาทเป็นไปได้นะครับ จะไม่มีหลักร้อยแน่นอนแต่ถ้าเป็นพวกสีธรรมดา normal ที่ทุกคนเห็นนี้จะอยู่ที่800 850 ถึง 900 บาทนั่นเองแต่ทางนี้ถ้าใครสนใจพวกนกแก้ว cockatiel ผมอยากจะบอกไว้ว่า ในส่วนของการเลือกซื้อเลือกดูดีๆด้วยนะครับเพราะว่าพวกนกแก้ว cockatiel เขาค่อนข้างที่จะอ่อนไหวง่ายไม่ว่าจะเป็นการตกใจสภาพอากาศและการเลี้ยงดูติดเชื้อง่ายมากๆเลยนะก็ในส่วนของพ่อแม่พันธุ์ของเขาจะอยู่ที่ 1,250 บาทขึ้นไปเลยนะครับในการเพาะพันธุ์นี้พวกนกแก้วพ่อแม่พันธุ์นี้ถ้าตัวไหนที่เข้าคู่กันแล้วหรือเคยไข่มาแล้วอาจจะมีราคาสูงมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวเดี่ยวพ่อแม่พันธุ์ที่ผมเห็นก็อยู่ที่ 1,000 บาทแต่มันเกินงบของเราไปแล้วเอาลูกป้อนมาเลี้ยงดีกว่าใครที่เลี้ยงลูกป้อนนกแก้ว cockatiel ได้ ก็สามารถเลี้ยงนกป้อนนกแก้วได้อีกหลายๆสายพันธุ์เลยนะครับเพราะว่าเขามีละเอียดอ่อนมากๆยิ่งวัยที่แบบ จะขนคุมแล้วทุกคนเสียงร้องหรืออะไรจะป้อนยากมากๆนะสำหรับนกแก้ว cockatiel ถ้าใครสนใจลองไปดูได้ตามตลาดสัตว์เลี้ยงราคาก็อยู่ที่ประมาณ 800 ถึง 900 บาทนะครับสีธรรมดาแต่ทางนี้ถ้าไปเจอในช่วงที่ลูกป้อนน้อยไม่เยอะราคาจะเริ่มต้นที่ 1,000 บาทเลยนะแต่ถ้าโชคดีก็จะไปเจอใน 850 ถึง 900 บาทนั่นเองสำหรับสายพันธุ์สุดท้ายนี้จะเป็นนกแก้วที่ดื้อมึนจิกกัดเป็นว่าเล่นเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของนกแก้ว green cheek นั่นเองเดี๋ยวผมไปเอามาผมมีนกแก้ว green cheek อยู่2สีให้ทุกคนได้ตัดสินใจด้วยนะครับโอเคครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็น green cheek ที่ผมจะมาให้ทุกคนดูก็จะเป็นในสายของสี blue กับสี green นะครับแต่สี blue นี้ตัดทิ้งได้เลยเพราะว่าจะไม่มีราคาหลักร้อยแน่นอนนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1,200 ขึ้นไปเลยนะครับแต่เอามาให้ทุกคนดูเฉยๆนะเผื่อใครอยากจะเพิ่มงบนิดหน่อยก็ได้เขามาเลี้ยงแล้วนะครับทุกคนเห็นไหมดูเขาดูนกบนสายไฟก็สิ่งที่ทุกคนจะได้อะ สีนี้ที่จริงสีนี้ green yellow side ราคาเริ่มต้นของเขาอยู่ที่ 1,300 เลยนะครับแต่ถ้าไปเจอจริงๆตัวละ 900 ก็ยังมีนะครับแต่ทางนี้ผมไม่ได้อยากจะลดราคาของเขาถ้าใครไปเจอไม่ว่าจะเป็น normal หรืออะไรราคาที่ 900 หรืออาจจะ 1,000 บาทก็สามารถไปรับได้คือราคามันใกล้เคียงของงบเราผมก็เลยอยากจะแนะนำไม่ต้องห่วงเรื่องความเชื่องนะครับ green cheek นี้เขามีความเชื่องอยู่แล้วและสามารถปล่อยบินอิสระได้ค่อนข้างดีและเป็นมิตรนะครับแต่ถามว่าเขาจิกกัดไหมนี่แหละ นกที่ดื้อที่สุดและจิกกัดเจ็บมากๆก็ green cheek นี่แหละ มีหลายนิสัยเลยหลายอารมณ์ด้วยนะครับในการเลี้ยงนกแก้วกรีนชีคนี้ถ้าใครสนใจจริงๆไปดูได้ราคาเริ่มต้นที่900 บาทนั่นเองแต่น่ารักมากๆเลยนะผมอยากจะบอกว่านกแก้วกรีนชีคนี้เพิ่มงบประมาณไม่เกิน600 บาทเป็น 1,500 อย่างนี้อาจจะได้พวกสีสวยๆแบบนี้มาได้เลยนะครับทางนี้ที่ยกตัวอย่างให้ดูอาจจะไปเจอในราคาหลักร้อยนะครับแต่ถ้าไม่เจอไม่เป็นไรเพิ่มประมาณสักอีก100ก็ตัวละ 1,000 บาทก็จะได้นะครับเป็นประมาณนี้ตัวเขาจับกระทัดรัดมือนะครับเรื่องเสียงเขาก็ไม่ค่อยเสียงดังเท่าไหร่นะครับแต่ในกรณีใครอยู่ห้องพักหรืออะไรก็ถ้าเก็บเสียงในระดับหนึ่งก็สามารถเลี้ยงได้แต่ถ้าไม่เก็บเสียงเลยผมก็ไม่อยากจะแนะนำให้เลี้ยงนะครับเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มาแนะนำพูดคุยทุกคนเป็นประมาณนี้ใครที่สนใจก็หรืออยากจะสอบถามอะไรคอมเมนต์ลงมาได้เราจะมาพูดคุยกันนั่นเองเป็นประมาณนี้เลยนะครับน่ารักมากๆนะทุกคนดู เห็นไหมไปอันนี้จะไปหาเพื่อนแต่นี้ยังเป็นตัวเล็กอยู่อันนี้ก็ขนคุมบินได้แล้วนะครับทุกคนเหลือแค่เขาบินหลุด <laughs> แต่ไม่รู้จะหลุดไหมนะครับตัวนี้ ที่จริงพี่ว่าจะหาบ้านให้กับเจ้าอันนี้ด้วยนะครับ เจ้านิวเยียนะครับเห็นไหมคือเขาเป็นนกที่นำฝูงให้กับมัลดีฟเฉยๆน่ารักมากๆเลยพี่ก็รักมากๆเลยใช่ไหม เขาเชื่องมากๆเลยทุกคนดูแล้วก็ค่อนข้างที่จะอาจจะไม่อยู่นิ่งแต่ว่าเขาก็ยังจะไม่ทิ้งเจ้าของนะครับมัลดีฟก็ยังตาค้างอยู่มัลดีฟยังตัวเล็กอยู่เลยทุกคนดู ขนยังไม่ขึ้นเต็มเลยทุกคนดูยังเป็นขนหลอดตรงหลังก็ยังเป็นขนหลอดแต่นี้คือไปหมดแล้วเหลือแค่บินหลุด <laughs> ใช่ไหม น่ารักมากสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปด้วยบ๊ายบาย
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่